ลอยตัวเป็นเล่นน้ำได้ เป็นโครงการที่เราสอนให้พวกเราเนี่ยกับลูกหลานเด็กๆนะครับ สามารถที่จะหายใจและลอยตัวให้เป็นหายใจยังไงให้ลอย หายใจยังไงให้จมจม จะอยู่ได้นานแค่ไหน หรือลอยจะลอยได้นานแค่ไหน หนึ่ง หายใจเข้าแล้วหยุด สอง หายใจออกแล้วหยุด
สามหายใจเข้าเร็วออกเร็วสี่หายใจเข้าช้าออกเร็ว
ห้า หายใจเข้าเร็วออกช้างงไหมคนพูดก็งงกัน เราสนับสนุนทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็คือมาเป็นครอบครัวเนาะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เราสอนสองวัน
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึ
ลอยตัวเป็นเล่นน้ำได้ เป็นโครงการที่เราสอนให้พวกเราเนี่ยกับลูกหลานเด็กๆนะครับ สามารถที่จะหายใจและลอยตัวให้เป็นเด็กๆหรือคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตสูงเมื่อมีอุบัติเหตุในน้ำเพราะว่าความไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสอนเด็กๆหรือสอนผู้ใหญ่เนี่ยในการว่ายน้ำเราสอนเรื่องของ breathing ครับหายใจยังไงให้ลอยหายใจยังไงให้จมจม จะอยู่ได้นานแค่ไหนหรือลอยจะลอยได้นานแค่ไหนการผสมผสานระหว่างการหายใจลอยจมเนี่ยมันประกอบด้วยสามส่วนครับหนึ่งหายใจเข้าแล้วหยุดสองหายใจออกแล้วหยุด
สามหายใจเข้าเร็วออกเร็วสี่หายใจเข้าช้าออกเร็ว
ห้าหายใจเข้าเร็วออกช้างงไหมคนพูดก็งงกันมันเป็นเรื่องของ art of breath ก็คือศิลปะการหายใจถ้าเราเข้าใจเรื่องของการหายใจเราจะสามารถที่จะลอยตัวเป็นเล่นน้ำได้ฝากโครงการลอยตัวเป็นเล่นน้ำได้ให้กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็เด็กๆด้วยถ้าผู้ปกครองเข้าใจเรื่องหายใจเรื่องเดียวกลับไปสอนลูกหลานได้เป็นสิบสิบคนเนาะแต่ลูกหลานเนี่ยว่ายน้ำเป็นลอยตัวเป็นคนเดียวไปสอนเพื่อนก็ไม่ได้จริงๆแล้วอยากฝากผู้ใหญ่ครับผู้ปกครองให้มาเรียนโครงการนี้ด้วยเพราะว่าโครงการนี้เนี่ยเราสนับสนุนทั้งผู้ใหญ่และเด็กก็คือมาเป็นครอบครัวเนาะคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เราสอนสองวันแต่ด้วยความที่ Apollo ไทยนะครับเป็นผู้ที่สนับสนุนเรามีโครงการนี้สอนสองวันก็จริงแต่เราเปิดฝึกได้ไม่จำกัดเช่นยังสงสัยเรื่องอะไรอยู่กลับมาได้เลยครับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วสามารถติดต่อทางแอดมินเพจหรือแอดมินของกลุ่มนะครับให้สามารถที่จะกลับมาซ้อมเพิ่มได้เรียนเพิ่มได้ practice เพิ่มได้ฝากโครงการดีๆไว้ด้วยนะครับลอยตัวเป็นเล่นน้ำได้จาก Apollo ไทยและ DiveDD ครับโปรแกรมฟรีถ้าผ่านทาง Apollo ไทยถ้าเรียนกันได้ดีๆ ห้าพันเก้าร้อย ไม่รวมค่าสระว่ายน้ำแต่เราสอนไม่เลิกนะสอนจนกว่าครูจะสอนไม่ไหวครับแต่เรามีทีมครูอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบท่านเลยงั้นเราก็จะแปะมือสอนกันไปเรื่อยๆเอาจนเก่งอะนะครับฝากด้วยนะขอบคุณนะบ๊ายบายนะเจอกันครับ
สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึ